สวัสดีครับทุกท่านเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็เป็น Vlog ธรรมดาธรรมดาเลยฮะผมแต่งตัว ดูดีหน่อย พอดีว่าวันนี้จะมา จะไปสมัครงานนะฮะ ก็เลยจะถ่ายเก็บไว้หน่อย จริงตอนนี้ก็ บ่าย 2:50 จริงๆแล้ว ควรจะไปตั้งแต่เช้าหรือไม่ก็บ่ายๆแต่ว่า พอดีตอนเช้ามีธุระที่อื่น ก็เลย ยังไม่ได้เลิกมาเดินทางไปสักทีจริงๆสถาน ที่สมัครมันก็จะอยู่หน้าผมนี่แหละครับที่กระทรวงพาณิชย์นี่แหละ <sighs> เพราะว่าถ้าสมัครที่นี่ได้มันก็ อยู่ใกล้กับ หอพี่ชายอะไรเงี้ยครับ แต่ที่ผมมาเย็นไปหรือเปล่า ไม่รู้สิแต่ว่าเอาเป็นว่า มันยังไม่หมดเวลาราชการเพราะฉะนั้น น่าจะไม่เป็นไรมั้ง <laughs> แต่ว่าดูแย่นิดหน่อย เดี๋ยวผมไม่นี่นะฮะข้ามไปก็ถึงแล้ว โอเค ตึกที่ผมต้องไป บอกเป็น กรมของกรมทรัพย์สิน ชั้น8ผมเคยมาฝึกงานที่นี่นะ มาประมาณ4 เดือน3 เดือน4 เดือนนั่นแหละ แต่ถ้าจำไม่ผิดกรมทรัพย์สินก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามไปนะฝั่งที่ผมกำลังจะเดินไป ไอ้ตึกนี้ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น Vlog ง่ายๆไม่ได้ตัดอะไรมากแล้วก็ ชิลๆนะไม่ได้ยาวเป็นชั่วโมงเหมือน2วิดีโอที่ เคยผ่านมาด้วย <sighs> นี่ ในบางช่วงบางโอกาสจะมี งานอะไรมาจัดตรงนี้ค่อนข้าง ครื้นเครง เลยเชียว อันนี้ตึกกรมทรัพย์สินโอเค โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ40นาทีเลยเพราะว่ามีแบบทดสอบ3อย่างด้วย โอเคต่อจากเมื่อกี้ก็ มีแบบทดสอบประมาณ3อย่างอะนะก็คือ พิมพ์ภายใน10นาทีก็ พิมพ์ให้ได้มากเท่าไหร่ มีทั้งแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วอย่างสุดท้ายก็เป็นแปลภาษานะ ซึ่ง ยิ่งบางอันก็ คือมันคิดออกเราจินตนาการภาพออกเลยแต่เราไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าภาษาไทยมันแปลว่าอะไร คือตอนอยู่ตรงนั้นกับ ตอนเดินออกมาข้างนอกอย่างนี้มัน มันคนละฟีลกันนะ บางทีก็คิดอะไรให้มากก็ไม่รู้ ผมทำเต็มที่หรือยังก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ตั้งใจนะ ช่างเถอะ ขอเปลี่ยนเป็น ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ จริงๆมีอยู่ประมาณ3ที่นะ ที่คือพี่ชายผมส่งมา แต่ผมน่าจะเลือกสมัคร2ที่ อีกที่หนึ่งเป็นออนไลน์ อีกที่หนึ่งมัน เขาบอกรับด่วนอะ แต่คือ ผมไม่รู้ว่ามันด่วนขนาดไหนอะ แล้วก็ มันอาจจะต้องใช้ ความรู้เฉพาะทางด้วยละมั้ง มันมีผมกังวลไปเองมาด้วยแหละ มันหลายอย่างทุกคน แต่ว่าไอ้ที่ออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งไปแน่ๆละ ผม เคยแนะนำตัวจริงๆจังๆหรือยัง ผมชื่อเฟิร์สนะ ผมชื่อเฟิร์ส เขียนงี้เดี๋ยว มีตัวอักษรไว้ข้างๆ ตอนนี้ก็อายุ 23 แล้ว ผมเพิ่ง รับปริญญาเมื่อช่วงมีนาคมเดือนนี้เอง เอ้ย ปีนี้เองที่ผ่านมา ผมทำงานมาแล้ว ก็รวมฝึกงานก็น่าจะ ถ้ารวมฝึกงานนะ ก็3ที่ ฝึกงาน 4 เดือน งาน 1 3 เดือน งาน 2 4 5 เดือน ตอนนี้ก็ ว่างงานอยู่อะนะ จริงๆผม ไอ้ตอนที่ไอ้งานสุด งานที่2ที่ผมออกมา คือ <chuckles> ไม่ใช่ ผมไม่ได้ออกมาแต่แบบ บริษัทเขาปิด เขาปิดกิจการ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้กลับบ้านไป ดูแลคุณยายนะ เพราะว่าคุณยายผมติดเตียง ไอ้ตอนที่ผมไปงานเกมกับ ไปคอนเสิร์ตนิคูอะครับ ก็ขอแม่มานั่นแหละครับ 3 วัน ก็ รีบไปรีบกลับไม่ได้เที่ยวอะไรมาก เหมือนนี้ก็เหมือนกัน ผมมาสมัครงาน ที่ เนี่ยฮะกระทรวงพาณิชย์ เนี่ย บรรยากาศก็ดีใช้ได้นะ ผมก็เคยฝึกงานที่นี่อย่างที่บอก ค่อนข้างดีนะ ก็ฝึกงานราชการไม่ได้ ชิลๆนะคนไม่ต้องกดดันอะไรทั้งนั้นสำหรับคนที่ กับอยากกำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็ กำลังหาที่ฝึกงานหรือดูไว้อะไรเงี้ย ก็ถ้า มีคอนแทคก็สามารถมาฝึกได้ พี่ๆที่นี่ก็ใจดีนะครับ แต่ที่ผมเคยฝึกนะ เอาไว้ถ้าเกิดผมมีเวลาว่างๆอาจ จะมาเล่าประสบการณ์พวกอาชีพที่ผมเคย ทำแล้วกันนะ เพราะว่าตอนอยู่บ้านผม อยู่กับ มีคุณแม่คุณตาคุณยายอะนะแล้วก็ตัวผม คือไม่ค่อยเหมาะครับกับการถ่ายคลิปอะไรเท่าไหร่แล้วอยู่นครสวรรค์ก็ไม่ได้มีที่เที่ยวอะไรด้วย มีบิ๊กซีมีหนองสมบูรณ์อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยว ผมจะไปเที่ยวต่อนะแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นเลยเพราะว่าพี่ชายพี่สาวผมทำงานอยู่ในนั้นนะก็ งานราชการนะครับก็เลิก 4:30 เป็นมาตรฐานนะแต่เพื่อนไม่ใช่แต่พี่ชายน่าจะเลิก 5 โมงมั้ง ถ้าพี่กลับห้องแล้วผมก็จะขอพี่เขาออก ไปเที่ยวตอนกลางคืนเท่าหน่อย ตอนเย็นตอนคืนอะไรเงี้ยผมชิลๆกลับได้ก็ก่อนก็ตราบใดที่ยังมีรถไฟฟ้าก็กลับได้แหละครับแต่จริงๆก็แม่ก็ให้ตังค์มาพอสมควรก็ไม่ได้อยากใช้จนหมดหรืออะไรหรอกนะ ไม่เราไม่ใช้หมดอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้อยากใช้เยอะอะไร เพราะว่า ถ้ารถไฟฟ้าหมดก็ ยังมีแท็กซี่กับ Bolt Grab อยู่อะไรพวกนี้แต่จริงๆก็กลับไม่ดึกหรอกครับ ที่ที่ผมจะไปในวันนี้ก็เป็นที่ที่ ผมพูดมาประมาณ2ครั้ง3ครั้งในคลิปนิกุนะคือไออนิเมะนั่นเองผมจะไปร้านนั้นแหละ โดยเด็กบ้านนอกนะผม <laughs> ไม่เคยไป ผู้คนที่เคยดูคลิปนี้ก็อาจจะไป เป็น100ครั้งแล้วมั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกของผม อย่างที่บอกคลิปนี้ก็ชิลๆนะไม่ได้มีตัดต่อเยอะอะไรผมก็อาจจะถ่ายบรรยากาศรอบทางแต่ว่า ไม่ได้ตัดนานใส่เพลงเหมือนครั้งที่แล้วแล้วผมยังขาดประสบการณ์อยู่ <laughs> บางช่วงมันก็น่าเบื่อจริงแหละผมน่าจะตัดไว้แต่ว่า แค่ อยากให้ผู้ชม ร่วมเดินทางไปกับผมด้วยแค่นั้นเอง แต่คลิปนี้น่าจะไม่ยาวอะไรไม่ถึงชั่วโมงหรอก ชิลๆเป็น Vlog วันหนึ่งในกรุงเทพที่มาอันนี้ โอเคไว้เจอกันตอนเย็นครับ โอเคสวัสดี ตอนเย็นทุกคน ท้องฟ้าดู มืดมากเลยเนาะ แต่จริงๆตอนนี้มันแค่จะ 6:20 เอง ถ้าเป็นปกตินี่ก็ ฟ้ามันยังสว่างอยู่เลย โอเคตอนนี้ ก็นะ เดี๋ยวเดินไปหน้าเซเว่นนะไป รอรถสองแถว แต่ ไม่รู้ว่า ยังจะมีสองแถวหรือรถกระป๋อไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยว นั่งแก๊ปไป ด้วยความเร็วสูง โอเค จะมีรถไหมน้อ นี่ทุกคนดูนี่ดิ ขวดน้ำดื่ม ยี่ห้ออะไรสักอย่างขึ้น เปลี่ยน รูปทรงขวดอีกแล้ว ผมชอบนะ ค่อนข้างเท่เลย แต่ข้างล่างรถเยอะมากเลย ออกไปเที่ยวตอนเย็นก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะ มัน ดูวุ่นวายดีอะ คนเขากำลังกลับบ้านกลับช่องกันนะเนาะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึง สถานี สะพานพระนั่งเกล้าแล้ว เที่ยว ตอนเย็นหรือตอนกลางคืนก็ มีข้อเสียเหมือนกันนะ คือเราเหลือเวลาไม่มากในการ เที่ยวโดยเฉพาะห้างอะไรเงี้ย มันอยู่ในเมือง ผมเดินทางอย่างนี้ไปก็ น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วมั้ง แต่สำหรับคนในเมือง น่าจะเพิ่งเลิกงานกัน แล้วก็ ไปเดินห้างคนน่าจะแน่นๆเลย เอาลืมบอกไปวันนี้วันอังคารที่ 9หรือเปล่า ใช่ วันอังคารที่9นะ เดือนธันวา ซึ่งก็เป็นวันธรรมดา คนอาจจะไม่เยอะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า จากนี่ไป ในเมืองกรุงเทพตรงสยามก็น่าจะชั่วโมง 40 ไม่ 40 นาที ก็ชั่วโมงหนึ่งแหละมั้ง เพราะฉะนั้นเรามีเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่น่าจะเพียงพอให้ เราไปร้านอนิเมะได้ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนชานชาลาแล้ว แต่แปลกใจมากเลยคือ ราคาตั๋วไปตั้ง 43 บาทเนี่ย ปกติผมขึ้นนะตั้งแต่ตอนทำงานกับ จนถึงตอนไปดูมิกุมันก็ราคา 28 บาทนะ ตอนนี้ราคาขึ้นมา 43 บาทเฉยเลย ผมตกแพทอะไรหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาเพิ่ม ค่าตั๋วหรือเปล่า แต่ว่ามันส่งผลกับ MRT ด้วยเหรอ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า 43 บาท <chuckles>
What the dog doing?
โอเค ผมก็เข้าไปดูไอ Animate ใน MBK มาเรียบร้อยแล้ว แล้วจริงๆมีนอกจาก Animate เนี่ย ยังมีพวกแบบ ตู้เกมหรืออะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย ผมขึ้น insert ไว้แล้วกันนะ มัน น่าตื่นตาตื่นใจมากจริงอยากมาดูอีก ผม <laughs> ไม่น่ามาตอน ผมไม่น่ามาตอนเย็นเลย แต่ว่าตอนเย็นตอนดึกเลย แต่จริงๆมาตอนนี้ก็ได้อีก feel อีกแบบคือคนไม่เยอะมาก แต่แล้วมันเป็นวันอังคารด้วย ก็ยังเห็นนักเรียน หรือแบบวัยรุ่นมาเยอะแยะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ผมคิดว่าคนน่าจะเยอะ แล้วมันจะให้ความรู้สึกอีกแบบ สุดยอดเลย ตอนเหมือนตอนเด็กผมพลาดอะไรไปเยอะมากเลย โดยเฉพาะตู้พวกตู้เกมเพลงอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ โอเคต่อ คือเหมือนผมพลาดอะไรในวัยเด็กเยอะมากเลยโหแอบอิจฉาเด็กกรุงเทพเลยนะเนี่ย <laughs> ว่ามีอะไรให้เล่นตั้งเยอะตั้งแยะเลยแบบ แค่มา MBK เลยเนี่ย เออ สุดยอดเลย <sighs> แต่ไม่เป็นไร ถ้าผม มีงานทำหรือได้งานก็ <laughs> ก็เก็บตังค์มาซื้อไอ้พวกนี้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่น่าจะไม่มีที่เก็บหรอก แต่ว่าก็เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆ ดีมากเลย ดีมากเลยที่มาวันนี้ แต่ว่าวันตอนนี้ก็เกือบ3 ทุ่มแล้วใช่ไหม ใช่ ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว จะได้เวลาที่ผมจะต้องกลับ ที่พัก แต่ก่อนอื่นผมน่าจะไปกินข้าวก่อน วันนี้ ขอตัวลาไปก่อน เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า เขาน่าจะนัดสัมภาษณ์สักวันในอาทิตย์หน้า เพราะฉะนั้นผม น่าจะมาเที่ยวอีก มากรุงเทพอีก เพราะฉะนั้นผม จะแบ่งเป็น2 part แล้วกันนะ มาวันนี้กับ เป็นคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่ง โอเค <laughs> ลืมบอกแค่นี้แหละ ไปละ